มา รสชาติจะออกแห้งๆ หอมๆ มันๆ นิดๆ แล้วก็แบบ คือมันอร่อยลงตัวมากอะ พอกัดไปโดนความกรอบของพริกแล้วแบบ มันอร่อยมากทุกคน พริกแห้งก็มาเอาเม็ดออกก่อนนะคะ ใช้มีดแบบเล็กๆแบบนี้นะ แล้วก็กรีดนะคะ กรีดแบบนี้เพื่อเอาเม็ดเขาออกนะ แค่กรีดอย่างเดียวก็ได้นะคะ แล้วที่เหลือก็ทำให้หมดเลยนะคะ กล่องหรือนำขวดอะไรก็ได้มานะคะ เพื่อมาร่อนเอาเม็ดพริกออกนะ นำพริกใส่เลยนะคะ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ร่อนแบบนี้นะ เม็ดพริกก็จะหลุดออกแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เม็ดพริกออกแล้วนะคะ ก็นำไปต้มกันไป ต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกลงไปต้มนะ ต้มเพื่อเอาความเผ็ดออกนะคะ แล้วก็ให้เม็ดพริกคลายตัวด้วยนะ อันนี้ต้มสัก10นาทีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวครบ10นาทีเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ ก็ตอนนี้ครบ10นาทีแล้วนะคะ พริกก็จะแบบตึงขึ้นมานะคะ ทีนี้ก็นำไปล้างนะ ไป เราก็นำพริกมาล้างนะคะ อันนี้ก็ใช้ตะแกรงในการล้างเอาละกันเนาะ เพราะไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ล้างจนกว่าน้ำจะใสเลยนะคะ ถ้ามีเม็ดก็เทออก นี่ ดีไหม เจ๋งไหม เจ๋งไหม เนี่ย ถ้ามีเม็ดก็เอาออกนี่นะคะ ล้างจนน้ำใสก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำหน่อยนะ เรามาปรุงรสพริกกันก่อนนะคะ ก็ใส่เกลือนะ อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบนะคะ แป้งมันสำปะหลังอเนกประสงค์ ที่ใส่แป้งมันสำปะหลังอเนกประสงค์เนี่ยค่ะ เพื่อให้ความกรอบนะคะ แล้วก็อยู่ความกรอบอยู่นานด้วยนะคะ แล้วก็งาขาวนี้ใส่ตามความชอบเลยนะ ชอบงานิดนึงนะคะ ชอบงาเยอะหน่อย ก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็คลุก คลุกเสร็จแล้วก็นำไปทอดนะคะ ไป แล้วก็เปิดไฟตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็นำพริกลงทอดเลยนะ ไฟที่ใช้เป็นไฟกลางๆนะคะ ก็เกลี่ยๆเขาหน่อยนะ เขาจะได้ไม่กอดกันเป็นก้อนนะคะ พริกเริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เริ่มกรอบแล้วนะ คนเข้าไปเรื่อยๆนะ จะได้สุกอย่างทั่วถึง ก็ให้พริกเปลี่ยนสีประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะทุกคน แล้วก็เอาขึ้นไว้เลยนะ พักไว้เลยนะคะ จะได้พริกหน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ ก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนนะ กระเทียมก็นำมาตำนะคะ กระเทียมที่ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะทุกคน แล้วก็ตำเลยนะ ละเอียดประมาณนี้ก็พอนะคะ ใบกะเพรา วันนี้ใบกะเพราที่ใช้จะเป็นใบกะเพราแดงนะคะ แล้วก็เวลาเด็ดนะ ให้เอาตรงนี้ค่ะ ดึงออกมานะ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้ใบกะเพรามีกลิ่นหอม ที่เหลือก็เด็ดให้หมดเลยนะคะ รสดี น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ เราปรุงรสให้เสร็จค่อยนำไปผัดนะคะ จะได้อร่อยเนาะ ทีนี้พอปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไปผัดกันไป ก่อนที่จะผัดกะเพรา เดี๋ยวเรามาทำไข่ยุ่ยยี่กันก่อนนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันร้อนแล้วก็ตอกไข่ลงได้เลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ ไม่ต้องเอาแห้งมากนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเอาแบบดิบมากนะคะ ไข่จะออกมาแบบนุ่มๆเนาะ ประมาณนี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วก็ตักไข่นะคะ ใส่ข้าวไว้เลยนะ เราจะได้ไข่หน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ ก็พักไว้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาผัดกะเพรากัน เอาน้ำมันนะคะที่เราทอดพริกอะค่ะ มาผัดนะ ใส่ประมาณ1ทัพพีนะคะ พอน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่กระเทียมลงทอดได้เลย อันนี้ก็ทอดกระเทียมให้เหลืองหอมนะคะ กระเทียมเหลืองหอมแล้วนะคะ ก็ใส่หมูลงผัดเลยนะ อันนี้หมูก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็ แห้งๆนะคะ ตามสเต็ปที่เราอยากได้ละนะคะ แล้วก็ ใส่กะเพราไปผัดนะกะเพราใส่เยอะหน่อยก็ได้ค่ะ ก็คลุก อันนี้ผัดไฟแรงเลยนะคะ ใช้ไฟแรงไปเลยนะ แล้วก็ใส่พริกทอดลงไปนะคะ พอใส่พริกทอดแล้วก็คลุกได้เลยนะ ก็ปิดไฟนะคะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ